ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นไดเออร์ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max All New D-Max หรือ Highlander นะครับ นี่เป็นของ Highlander นะครับ ที่ถอดมาจาก Highlander Isuzu D-Max Highlander ปี 2012 ตัวนี้จะถอดดูภายในว่า จะผ่าดูภายในว่ามันซีลไลท์มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มันสกปรกแค่ไหนนะครับ คันนี้ใช้มา 80,000 โลครับตัวนี้ เราจะดูว่าข้างใน 80,000 โล ตัวซีลไลท์มันจะสกปรกแค่ไหน มันจะตันแค่ไหนนะครับ ลองดู วันนั้นเปลี่ยนตัวไดเออร์ไปความร้อนลดลงทันทีนะครับ ตอนแรกมาเนี่ยความร้อนขึ้นสูงพอสมควรนะครับ พอเปลี่ยนไดเออร์ไปก็ความร้อนลดลง หรือว่า high pressure ลดลงนะครับ
High pressure ลดลงมาเยอะเลยครับ ลดมาเหลือ 180
ตอนแรกมาเนี่ย high pressure สูง พอเปลี่ยนไดเออร์เนี่ยตัวนี้ไป high pressure ลดลงทันทีนะครับเดี๋ยวผ่าดูว่ามันจะหายแค่ไหน มันตันขนาดไหน ไซเดอร์มันอยู่ประมาณนี้นะครับรอยจ้ำๆไปเนี่ย เราจะผ่าจะประมาณนี้ เนี่ย อ๋อ นี่ผ่ามาแล้วครับผ่ามาแล้ว ดูข้างในมันเสียหายแค่ไหน มันเสียอะไรมันเสียหายมากน้อยขนาดไหนรถคันนี้วิ่งไป 80,000 กว่ากิโลครับ เปิดออกมาแล้วครับเปิดออกมาแล้วครับ 80,000 โลครับ มีดำ มีดำนะครับดำ ดำนะครับนี่ถือว่าดำนะครับนี่ถือว่าดำ ถือว่าดำครับดำนี่ดำ ซึ่งเป็น 80,000 โล ขนาดอยู่ข้างล่างยังดำนะครับ นี่เป็น Isuzu ครับ Isuzu d-max Hi Lander Isuzu d-max Hi Lander นะครับ Hi Lander นะครับจะมีตัวกรองนี้ตัวกรอง ที่ว่าเมื่อกี้ตัดไปโดนมันแล้วครับตัดโดนแล้ว ทางเข้าของน้ำยาน้ำยาจะเข้าทางนี้นะครับเข้าทางนี้ น้ำยาจะเข้าทางนี้ เข้ารูนี้ ทางเข้าของน้ำยาแอร์นะครับน้ำยาแอร์มันเข้าทางไหน จะเข้ารูนี้นะครับเข้ารูนี้ เนี่ยเข้ารูนี้ น้ำยาแอร์เข้ารูนี้ครับ แล้วมันก็จะออกมารูนี้ มันก็จะออกมารูนี้นะครับออกมารูนี้ รูนี้รูนี้เข้า รูนี้ เข้ามันจะมาอยู่นี้มันจะมาอยู่ในห้องนี้นะครับ อยู่ในห้องนี้ มันจะออกมารูนี้ ออกมารูนี้ครับออกรูนี้ น้ำยาจะเข้ามารูนี้ออกรูนี้นะครับ เข้ารูนี้ออกรูนี้มันจะเข้าทางนี้ มันจะผ่านตัวกรองไงมันจะมีตัวกรอง มันจะมีตัวกรอง ตัวกรองเศษเหล็กกรองสิ่งสกปรก นะครับ ก่อนจะไปที่ วาล์วเข้าคอยเย็นนะครับ เป็นของอีซู นะครับดูที นี่เข้านี่ เข้ามารูนู้น ก็จะออกรูนี้ นะครับออกรูนี้ โอเคนะครับ ให้ดูไส้ไดเออร์มันคือนี่สกปรกนะครับนี่สกปรก อันนี้มานี่ high pressure สูงนะครับ high pressure สูง สูงกว่าปกติก็จะเป็นสีนี้ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วครับสีนี้ถือว่าสกปรกแล้วครับเริ่มตันแล้วครับเริ่มตันแล้ว Isuzu D-Max Highlander ตัวนี้ครับพวก Isuzu All New D-Max แล้ว Highlander ก็ตัวเดียวกันใช้ไดเออร์เดียวกันนะครับ
ตัวนี้นะครับ
น้ำมันคอมเทมาจะเป็นสีแดงๆเหลืองๆนี้แหละครับเนี่ยสีนี้นะครับ อันนั้นเทมา จากคอมแอร์นะครับ น้ำมันคอม หมดอายุก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ วันนั้นเทมาเป็นสีนี้นะครับวันนั้นเทมา มันก็ดูดซับความชื้น ในตัวมันไม่เริ่มจะแดงครับ อันนี้เริ่มจะแดงแล้วเริ่มจะแดงแล้ว เริ่มแดงหน่อยๆแล้ว แดงแดงเริ่มนี่อันนี้ก็เริ่มแดงออกเหลืองเหลือง เหลืองครับนี่ยังไม่ถึงกับแดงก็ยังเหลือง ออกเหลืองเหลืองแดงๆนะครับ กระดูดซับความชื้นไปในตัวมันนะครับ ตัวนี้ Isuzu d-max Hi Lander ตัวนี้ High Pressure สูงครับตัวนี้มา High Pressure สูง